สวัสดีครับผมนายดิเรก พาโสม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูเพ็กนะครับซึ่งผมได้มารับตำแหน่งอยู่นี่ตั้งแต่ปีหกสองได้รับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับปราสาทภูเพ็กซึ่งเป็นปราสาท สำคัญของจังหวัดสกลนครโดยปราสาทภูเพ็ก ตามที่ข้อมูลก็คือก่อสร้างในสมัยพระเจ้าชัยบรวันที่เจ็ดนะครับซึ่งปราสาทนี้จุดสำคัญก็คืออยู่สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ โดยตั้งอยู่บนยอดเขาที่ชื่อว่าภูแท่นนะครับเป็นกลุ่มภูเขาที่อยู่ในเทือกเขาภูพานโดยปราสาทภูเพ็กนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางห้าร้อยยี่สิบสอง เมตรนะครับแล้วก็นอกจากนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับและเป็นปราสาทที่สำคัญยังไงครับเพราะว่าเป็นปราสาทที่สร้างไม่เสร็จนะครับทำให้เราได้เห็น วิธีการของการสร้างปราสาทหินขนาดใหญ่แบบนี้นะครับของคนโบราณซึ่งต้องใช้วิชาการหรือว่าวิทยาการในขณะนั้นหลายๆศาสตร์นะครับอย่างเช่น วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับนอกจากนั้นยังมีศิลปะนะครับ ทางด้านคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปทรงต่างๆมีการคำนวณมีการออกแบบไว้อย่างลงตัวซึ่งตรงนี้คุณครูที่อยู่โรงเรียนบ้านภูเพ็กสามารถนำมาบูรณาการใช้ในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับวิชาประวัติศาสตร์ ใน เรียกว่าความเป็นมาในตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่ให้เราได้รู้ว่ากลุ่มชนที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดสกลนครนั้นมีที่ไปที่มาอย่างไรนี่คือความสำคัญในการรู้ที่ไปที่มาในท้องถิ่นของ ปราสาท ภูเพ็กที่เกี่ยวพันกับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นจุด ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนครครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจตุพรอุตศาสตร์ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านภูเพ็ก จากที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวไปนะคะ ดิฉันและเด็กๆจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมความงามบนปราสาทพระธาตุภูเพ็กค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยศวดีมหาพันธ์ คุณครูโรงเรียนบ้านภูเพกค่ะ จากที่คุณครูพานักเรียนขึ้นไปปราสาทพระธาตุภูเพกนะคะ เราก็จะมีนักเรียนส่วนหนึ่งขึ้นไปชมปราสาทพระธาตุภูเพกในครั้งนี้ด้วย ซึ่งโรงเรียนของเราจะพานักเรียนขึ้นไปอาทิตย์ละหนึ่งระดับชั้นเรียนค่ะ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก หมุนเวียนกันไป และจะพานักเรียนขึ้นไปในทุกๆวันพระ ซึ่งจะสอดคล้องกับการบูรณาการ การเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นของเราค่ะ